ที่เรายืนอยู่อย่างห่อเหี่ยวที่สุดอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าคิดว่าได้ยินเสียง จึงเรียกให้คนอื่นตั้งใจฟัง มันแผ่วเบาและไกลมาก แต่มันเป็นเสียง เสียงพึมพำเบาๆ และคนอื่นก็ได้ยินด้วย และไม่มีคำพูดใดที่จะบรรยายได้ถึงความปิติยินดีของเสียงนี้ หลังจากหลายชั่วโมงของความเงียบอันน่ากลัวอย่างที่สุด สวรรค์โปรด เสียงน้ำไหล กัปตันกู๊ดพูด ไปกันเถอะ เราออกเดินอีกครั้งหนึ่ง ไปยังทิศทางที่มาของเสียงพึมพำเบาๆ คลำทางไปเหมือนตอนแรก ตามกำแพงหิน ข้าพเจ้าจำได้ว่า วางตะกร้าที่ใส่เพชรจนเต็มเอาไว้ ปรารถนาอย่างเหลือเกิน ที่จะทิ้งมันเอาไว้ เพื่อลดน้ำหนักลงบ้าง แต่คิดขึ้นมา